เอาละครับมาดูน้ำหนักกันเช้านี้หน่อย ผลการชั่งน้ำหนักเช้านี้นะครับวันนี้อย่าลืมนะฮะวันที่31พฤษภาคม2566ครับ มวยไทยพลังใหม่ช่อง JKN18 เริ่มก็เนี่ยฮะ 6:15 นะครับ คู่แรกนี่เปิดหัวไปด้วยซีต้าครับชอโชคอำนวยครับ132บอดเช้าซีต้ามา 132.2 ครับ ส่วนก้าวไกลนี่มาแทนครับก้าวไกลช5พยัคฆ์นี่มาเยอะเลยมา 135.6 นะ ลดไป2รอบนะ อีกรอบกลับมาชั่งเหลือประมาณ 0.6 แม่ลดเก่งเหลือเกิน 3.6 ปอนด์นี่ถือว่าปล่อยๆมาน้ำหนักนี่นะผ่านฉลุยครับคู่2ครับเขาใหญ่ครับ เขาใหญ่สอสมหมายมา 128.5 ครับลดไป 1.5 เจอกึกก้องครับกึกก้องนี่นาวีอนามัยมา 128.5 เหมือนกันครับก็ลดผ่านฉลุยด้วยกันทั้งคู่ครับ คู่รองนี่สมานชัยทีเอ็มยิมเพิ่งผ่านไปสักครู่นี่ฮะสมานชัยทีเอ็มยิมมา 127.2 เลยนะ ลดไปเท่าไหร่เนี่ยลดไป2ปอนด์กว่านะ เจอกับ พันมงคลนะฮะนี่พันมงคลสองมงคลกันช่างเมื่อเช้าก็มา 126.2 ลดไป 1.2 ส่วนคู่เอกครับจอมใจนักสู้ยิมนี่เมื่อเช้ามา 124.1 นะ ก็ผ่านไปคนแรกเลยสำหรับมวยทีวีสี่คู่ส่วนเก่นพิทักษ์นายาปาร์ควิวครับนี่มา 125 นะ ไปมา 124.5 นะก็ลดไปแค่ 0.5 กลับมาชั่งใหม่นี่ผ่านเลยครับนี่คือ4คู่แรกสำหรับมวยทีวีวันนี้นะครับเอามาดูทางเพจนะครับคู่5ครับเนรมิตครับ แหมชื่อน่ารักจังเนรมิต เนรมิตทุ่งสงมวยไทยยิมครับ115มา 115.9 นะครับ ส่วนคู่ชกเป็น2ชาตินะครับ2ชาติสีโอปอมา 115.7 นี่ก็2รอบ2ชาติลดไป2รอบนะ คู่หกครับโบวี่ครับโบวี่นี่ปอประจักษ์ยิมนี่มา 126.6 ลดไป 0.6 เขาเจอ9ล้านวันนี้9ล้านสิทธิ์กำนันเน่งครับมา 126.9 ครับ คู่ที่7มวยแทนนะฮะแหวนทองเหลืองครับคิตตี้มวยไทย127นะ เมื่อเช้ามา 128 จุด กว่าๆนะก็กลับมาชั่งใหม่เหลือ 0.1 ก็ผ่านเฉลยครับเจอกับเทอร์โบเล็กครับเทอร์โบเล็กนี่ครับมา 126.7 นะมาขาดสำหรับเทอร์โบเล็ก ส่วนคู่เอกคู่ที่2ครับสีเพชรเล็กครับนี่สีเพชรเล็กเกียรติทรงเดชะนะครับ116เมื่อเช้านี่มา 119.7 นะมา 119.7 มาตัวนี้เหลืออยู่ 1.5 ครับเหลืออยู่คนเดียวครับน่าจะปิดตาชั่งนู่นนะฮะประมาณผมว่าน่าจะประมาณเกือบ 8-9 โมงอะ เจอกับพญาครุฑครับ พญาครุฑเสือจัน มวยไทยนะ น่าจะใช่ละมวยไทยนี่ก็มา 116 พอดีเมื่อเช้า คู่นี้จริงๆ ขึ้นรายการไว้ 115 นะ สีเพชรเล็กนี่ขอน้ำหนักแน่นอน ปรับเป็น 116 นะฮะ ก็เจอกันพิกัด 116 แล้วกัน อ้าว มาดูครับ นี่มวยทีวีสี่คู่ เดี๋ยวให้มวยรักมวยชอบไปสามตัวนะฮะ ชอบก็สวนกันไปนะ ไม่ชอบก็ ถ้าชอบก็ตาม ไม่ชอบก็สวนนะ อ้าว มาดูคู่แรกหน่อย ซีต้านี่ก็ประเภทเตะขาต่อยหมัดฟันศอก ก้าวไกลนี่ก็มวยหมัด หมัดหนักนะให้ก้าวไกลเนี่ย ถือว่ารูปร่างเนื้อตัวเมื่อเช้านี่ซีต้าเนื้อตัวดีกว่าก้าวไกลนะ แต่ก้าวไกลนี่ต้องบอกว่าเก๋าเกม คู่นี้ซื้อหมัดออกที่ก้าวไกล ช.5 พยัคฆ์ หมัดน่าจะทำงานนะฮะ คู่ที่สองเขาใหญ่ครับ กับกึกก้องนี่ เขาใหญ่นี่ยาวเหลือเกินนะ นี่เจ้าของศึกด้วยวันนี้ เขาใหญ่ ส.สมหมายยาวใหญ่กว่านะ กึกก้องนี่เล็กกว่านะ รูปร่างเนื้อตัวเมื่อเช้านี่เขาใหญ่ได้เปรียบ ออกไปที่เขาใหญ่สำหรับคู่ที่สอง ส่วนคู่รองสมานชัยกับพันมงคล คู่นี้คู่คี่สูสีนะ สมานชัยนี่ก็ประเภทครบเครื่อง เตะขาต่อยหมัดฟันศอก พันมงคลนี่ก็ประเภทฝีมือนะ ต้นๆ ดูว่าสมานชัยน่าจะไปก่อนนะ ออกไปที่สมานชัยสำหรับคู่รอง ส่วนคู่เอกครับ นี่จอมใจกับเก่นพิทักษ์ คู่นี้ต้องบอกว่าเบียดเหลือเกินนะ คู่รองกับคู่เอกนี่เบียดแน่นอนนะ แต่ว่าบรรยากาศหน้าเสือวันนี้เก่นพิทักษ์น่าจะดูดีกว่านะ ออกไปที่เก่นพิทักษ์ครับ วันนี้ก้าวไกล เขาใหญ่ เก่นพิทักษ์ สามตัววันนี้นะ ก้าวไกล <laughs> เขาใหญ่ เก่นพิทักษ์ สามตัวนะ เล่นมวยอย่าลืมออกตัวบังทุนด้วยนะครับ ไม่ออกตัวบังทุนนี่ต้องบอกว่าอยู่วัดนะ วัดตรงนี้ก็ไม่มีจะอยู่แล้ว เอา นี่ในเวทีครับ เอ้ย ในห้องนักมวยไม่มีใครอยู่แล้วครับ นี่ครับ เหลืออยู่คนเดียว นี่เหลือหน้ากระดานอยู่คนหนึ่ง แล้วก็นี่เหลือคู่ชก น่าจะเป็นคู่ชกไอ้สีเพชรเล็กใช่ไหม <laughs> นี่รอนะ รอคู่ชก คู่ชกเหลือ 1.5 นะ น่าจะง่วงแล้ววะ เพราะเขากลับกันหมดแล้ว ประมาณนี้ วันนี้เฮงๆ รวยๆ กับศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ สวัสดีครับ